นี่ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ นู่น เขาขนข้าวนะครับ เอฟ ซี ผมมัดเสร็จแล้ว เขาก็ขนขึ้นเลย นู่นครับ หาบข้าวขนข้าวเนาะ อืมโอ้เด็ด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  ไปเข้าร่มก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ อืม ทั้งน้องสาวแม่ยายแล้วก็ พ่อตา โน่นไปโน่นแล้วครับ ขึ้น เถียงแล้ว อืม ทั้งแม่ยายทั้ง น้องสาวแม่ยายสองคนนะทั้งพ่อตาด้วยนะครับ แม่น้องก้อย แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ ผู้ชายเนาะ ชื่ออะไรชื่อมันเนาะ นู่น อยู่นู่นนะครับ เอฟ ซี ก็ นี่ พากันขนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ผมมัดก็เหลือ เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับนี่ เหลือเหลืออยู่ไม่เยอะเนาะเพราะว่า ตรงคันนู้นน่ะยังไม่มัดเนาะต้องมัดแถวน้ำก่อนนะครับเนี่ย คนเข้าไปแล้ว อืม คนใกล้จะเสร็จแล้วแล้วครับพี่ซี เกี่ยวเสร็จเกี่ยวก็ลงมามัดมาขนข้าวขึ้น ขนมัดข้าวเนาะ เพราะว่าอืม พากันขนเข้าไปไว้อยู่ตรงเถียงเนาะ อ๋อเข้าไปทีละคนทีละคนนะครับ ตรงที่อยู่เถียงเนี่ยมันแคบเนาะ ก็เลย อืมออกมาแล้วทีละคนทีละคนนะครับ นี่ผมก็ จะมัดตรงนี้ก่อนนะครับพี่ซี อืม จะมัดตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนั้นประมาณสามมัดอยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณ โอ้ เกือบเนาะแถวคันนาแถวทางเดินนี่ก็มี โน่นนะครับ ลงมาอีกแล้ว ลงมาขนข้าวเนาะ นี่ครับ พากันเก็บข้าวเก็บน้ำเนาะ แถวนี้เขาชอบใส่อีโม่งเนาะ ไม่ไปใกล้นะครับไอซี เขา เดี๋ยวเขา ว่าเอาเนาะ ผมเป็นคนมัดผมนั่งอยู่ก่อนนั่งพักนะครับ เอฟ ซี นั่งพักหลัง เพราะว่าก้ม รออีกแป๊บนึงเนาะ ถ่ายคลิปก่อนนะครับพี่ซี โน่น ขึ้นไปแล้ว เห็นน้อยพี่เนาะ เห็นแต่ รวงข้าวมัดข้าวเนาะ เพราะว่า แบกเอาครับพี่ซีโน่นอยู่ตรงฝั่งโน้นก็มี แบกเอาครับไม่หาบไม่หามไม่หาบเนาะ หาบนี่พ่อตาใช้ไม้หาบ สองคน ผมไม่ได้ไปหาบช่วยช่วยนะเพราะว่าผมมัดข้าวนะครับพี่ซี โอ้ยบรรยากาศยามเย็นเนาะ อากาศก็ร้อน นี่ บรรยากาศยามเย็นนะครับพี่ซี นี่ผมมัดข้าวผมลืมนับ ตอกมัดข้าวเนาะ เอฟ ซี โน่นครับ กำลังเอาขึ้นเนาะ จับ มัดข้าวได้ก็เอาใส่บ่า แล้วก็ แบกขึ้นไปเลยนะครับ เอฟ ซี แบกครั้งหนึ่ง แต่ละคนสิบมัด บางคนก็แปดบางคนก็สิบส่วนมากจะเป็นสิบมัดเนาะ นี่เขาขนงี้กี่รอบแล้วเนาะมันยังไม่รู้เลยเนาะ เดินลำบากนะครับ เอฟ ซี มีน้ำเนาะ โอ้ ส่วนแม่น้องก้อยก็นั่ง อยู่นั่นตรงโน้นแล้วเนาะใกล้เถียงนะครับตรงที่ร่มอยู่ร่มๆเนาะ นี่สองคนนี้ก็คือแบกข้าวอยู่นี่ครับพี่ซี น้องสาวของแม่ยายเนาะทั้งสองคนเลยนะครับพี่ซี ก็ นี่ครับบรรยากาศยามเย็น ช่วงนี้ก็สี่โมงเนาะ โอ้ยนี่เอา เอฟ ซี มาดูกัน วันพรุ่งนี้จะได้มัดอีกนะครับ เอฟ ซี วันนี้มัดตรงนี้ก่อน มัดแปลงนี้ก่อนเนาะแล้วค่อย วันวันพรุ่งนี้ก็ค่อยมัด นู่นแหละครับตาม คันนาเนาะ เอาตรงมันมีน้ำขึ้นก่อนนะครับพี่ซี จะได้ มันจะได้แห้งเนาะ ข้าวจะได้แห้งนะครับพี่ซีอยู่ตรงคันนานะ มันแห้งอยู่ครับพี่ซี ดินไม่ดินมันไม่เปียกเนาะตรงนี้แถวนี้ดินเปียกนะครับพี่ซี น้ำมี ก็ ลุ้นกัน ว่าผมจะมัดให้เสร็จก่อนนะครับพี่ซีตรงนี้ วันนี้เนาะ วันพรุ่งนี้ค่อย มาเริ่มใหม่ อ่า ผมก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ